เอาละครับกราบสวัสดีครับผมมาพบกันแล้วครับเสียบกเราสวนนะครับวันนี้เป็นตอนที่501ถึง502นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลานะครับผมไปต่อกันจากเมื่อวานดีกว่าครับ10 ปีที่แล้วเย่เทียนเริ่มเรียนในการท้าทายชั้นที่8ของหอคอยการต่อสู้แต่ตอนนี้ความแข็งของเย่เทียนสูงกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วมากทันทีที่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเย่เทียนก็ต้นพอสารมิติและพนาสิทธิ์ได้มิติทั้งสองควบคู่ไปกับทักษะดาบวิถีจันทร์ปราบปรามคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์แต่ร่างเสมือนจริงของชายดาบโบราณนี้แข็งแกร่งมากเขากดแกว่งดาบในมือเรียกใช้ทักษะหอกเฉพาะตัวโจมตีโต้กลับเย่เทียนอย่างต่อเนื่องแทบจะไม่มีจุดอ่อนใดๆแต่ความแกร่งของเย่เทียนนั้นเหนือกว่าพรสวรรค์ด้านมิติของเขาสะกดข่มฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องดังนั้นในการต่อสู้ครั้งนี้เย่เทียนจึงฝ่ายได้เปรียบตุ้มตุ้มตุ้มทั้งสองต่อสู้กันเวลานานแต่ก็ไม่ได้ผู้ชนะแม้ความแกร่งของเย่เทียนจะเหนือกว่าแต่พละกำลังของเขาก็มีจำกัดดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงกดดันร่างเสมือนจริงของบทสวรรค์โบราณนิรันดร์ไม่สามารถชนะได้อย่างสมบูรณ์การป้องกันของชายโบราณนิรันดร์นั้นแข็งแกร่งมากความเร็วในการฟื้นฟูก็ไม่น้อยไปกว่าเย่เทียนแม้ว่าเขาถูกเย่เทียนโจมตีจนได้รับบาดเจ็บร่างกายเขาก็ฟื้นฟูอย่างรวดเร็วดังนั้นเย่เทียนจึงต้องต่อสู้กับร่างเสมือนจริงของบุญจวานโบราณนิรันดร์อยู่นานถ้าเป็นเรื่องของความจริงเย่เทียนไม่มีทางที่สามารถฆ่าองค์ชายระดับโบราณนิรันดร์ผู้นี้ได้เลยทั้งสองไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่ากันมากนักแต่หากว่าบาดเจ็บจริงๆฝ่ายตรงข้ามคงจะหนีไปแล้วทันใดนั้นเย่เทียนก็ถูกส่งออกจากชั้น8ของหอคอยการต่อสู้เขารู้ทันทีว่าในขณะนี้เขาได้ผ่านการทดสอบชั้นที่8ของหอคอยแห่งการต่อสู้แล้วความจริงแล้วการผ่านชั้นที่8ของหอคอยการต่อสู้ไม่จำเป็นต้องชนะคู่ต่อสู้เสมอไปหากสามารถรับมือกับฝ่ายตรงข้ามได้ภายในเวลาที่กำหนดก็เท่ากับว่าเขาผ่านชั้นที่8ของหอคอยการต่อสู้แล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าตอนนี้เย่เทียนมีความแข็งแกร่งของบุญจาวานเวลานิรันดร์ระดับที่2แล้วเมื่อเย่เทียนผ่านชั้นที่8ของหอคอยการต่อสู้เอลมายาที่ปกป้องหอคอยก็รายงานข่าวนี้ออกไปในไม่ช้าบุคคลระดับสูงของพระราชวังสุดแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็รู้ถึงสถานการณ์ของเย่เทียนพวกเขารู้สึกแปลกใจกับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดของเย่เทียนความจริงแล้วในระดับบุญจวานโบราณนิรันดร์นั้นต้องใช้เวลาอย่างมากในการยกระดับกว่า 90% ของบุญจาวานระดับโบราณนิรันดร์ล้วนติดอยู่ระดับ3มีเพียงส่วนน้อยของบุญจาวานโบราณนิรันดร์เท่านั้นที่สามารถทะลวงเข้าสู่ระดับ2ได้หลังจากฝึกฝนเป็นเวลานานแต่ในขอบเขตระดับจักรพรรดิบุญจาวานโบราณนิรันดร์หลายคนต้องการทะลวงเข้าสู่ระดับที่2หรือระดับที่1เพียงแต่มันยากเกินไปไม่ใช่ว่าพรสวรรค์ไม่พอแต่เป็นเพราะมีเวลาไม่พอหากว่าอายุขัยยังจำกัดจนไม่ต้องกังวลเรื่องอายุขัยอีกพวกเขาก็สามารถทะลวงเข้าสู่ระดับ2ได้หลังจากฝึกฝนเวลานานพอ อย่างไรก็ตามบุญจาวานไว้รันส่วนใหญ่ต่างก็ต้องล้มเลิกในตอนที่อยู่ระดับที่2หรือระดับที่3ไม่กล้าจะอยู่ในขอบเขตจักรพรรดิอีกต่อไปพวกเขาต้องทะลวงเข้าสู่ขอบเขตระดับเทพอย่างไม่มีทางเลือกเมื่อทะลวงเข้าสู่ระดับเทพแล้วอายุขัยของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นมากเมื่อถึงตอนนั้นก็สามารถฝึกฝนพัฒนาต่อไปได้อีกยาวนานแม้ตอนที่อยู่ในขอบเขตจักรพรรดิพวกเขาไม่สามารถทะลวงเข้าสู่บุญจาวานเมื่อไรระดับที่2ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อทะลวงเข้าสู่ระดับเทพพวกเขาจะทำไม่ได้หากพบเจอโอกาสที่ยอดเยี่ยมก็มีความหวังในการบุญจาวานไว้ระดับที่2แน่นอนบุญจาวานส่วนใหญ่ติดในระดับเดิมบางคนถึงกับไม่สามารถรักษาระดับเหมือนตอนระดับจักรพรรดิได้ด้วยซ้ำครั้งนี้หมอทบเย่เทียนทำให้บุคคลระดับสูงของเผ่ามนุษย์หารือกันอย่างจริงจังบุคคลระดับสูงของราชวังสุดแห่งเผ่ามนุษย์ตัดสินใจที่ฝึกฝนเย่เทียนอย่างเต็มกำลังณพื้นที่ระดับเหลืองทะเลสาบขึ้นมรกตเย่เทียนกำลังฝึกฝนอยู่ในหอฝึกตนในขณะเดียวกันเทพจักรวาลไททันได้มาเยี่ยมเยียนเขาถึงหอฝึกตนเย่เทียนออกจากห้องฝึกฝนออกมาพบเทพจักรวาลไททันทั้งสองนั่งลงและเริ่มสนทนากันในห้องโถงองค์ชายเหมยถีเจ้าได้ทำภารกิจบททดสอบฆ่าสัตว์สูญระดับเทพ100,000 ตัวให้สำเร็จพระราชวังสุดของเผ่ามนุษย์จึงได้ออกรางวัลให้แก่เจ้าและเนื่องจากเจ้าผ่านชั้นที่8ของหอคอยการต่อสู้และกลายเป็นบุญจาวานผู้ไร้ระดับที่2พระราชวังสุดแห่งมนุษย์จึงตัดสินใจมอบรางวัลเพิ่มเติมให้แก่เจ้ารางวัลคืออะไรเหรอเย่เทียนรู้สึกสนใจเป็นอย่างมากรางวัลที่รับจากพระราชวังสุดของมนุษย์ย่อมไม่ธรรมดาท้ายที่สุดพระราชวังสุดของมนุษย์มักจะทำเรื่องใหญ่เสมอหากรางวัลเพิ่มเติมเป็นเพียงรางวัลธรรมดาไม่มอบให้เสียยังดีกว่าเมื่อเห็นสายตาคาดหวังของเย่เทียนเทพจักรวาลไททันจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มอย่างที่เจ้ารู้ก่อนหน้านี้รางวัลสำหรับการสังหารอสูรในประเทศ100,000 ตัวคือขระไม้ของเตาสวรรค์สำหรับรางวัลเพิ่มเติมพระราชวังสุดของเผ่ามนุษย์จึงตัดสินใจมอบขระดินให้แก่เจ้าข้ารู้ว่าเจ้ามีขระเต่าสวรรค์อยู่แล้ว3 ตัวเมื่อเจ้าได้รับรางวัลทั้งสองนี้มาเจ้าก็สามารถฝึกฝนความศักดิ์สิทธิ์ให้ประกอบได้เช่นนี้เบื้องบนและตัวข้าก็คาดหวังว่าเจ้าจะสามารถฝึกฝนความศักดิ์สิทธิ์ให้ประกอบได้สำเร็จซึ่งจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอัครดินเดอเย่เทียนตื่นเต้นอย่างมากนี่เท่ากับว่าความปรารถนาของเขาเป็นจริงแล้วเขารู้แล้วว่าพระราชวังสุดของเผ่ามนุษย์ต้องมีขนาดดินอยู่ในครอบครองเพียงแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมันหากได้รับทรัพยากรและสมบัติง่ายดายมันจะทำให้เราองค์ชายเกียจค้านและพึ่งพาพระราชวังสุดของมนุษย์มากเกินไปหากครั้งนี้เขาไม่ผ่านการทดสอบของชั้นที่8ของหอคอยการต่อสู้และครอบครองพลังต่อสู้อันดับที่2ของบุญจาวานวายรันเกรงว่าทางพระราชวังสุดของมนุษย์คงจะไม่มีทางมอบขนาดดินให้แก่เขารับไปนี่คือม้วนคัมภีร์หนังสือปิดผนึกด้านในบันทึกขนาดดินและขนาดไม้ของเตาสวรรค์ไว้ ขอบคุณท่านไททันไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้านี่เป็นการตัดสินใจของคนระดับสูงของพระราชวังสุดของมนุษย์เจ้าเป็นเพียงความวันเดียวของพระราชวังสุดของมนุษย์ในขอบเขตจักรพรรดิเบื้องบนหวังว่าเจ้าจะสามารถทัดเทียมกับบนจักรวาลไว้รันจากเผ่าพันธุ์อื่นได้ท่านไททันมีสิ่งหนึ่งที่ผมสับสนไม่รู้ว่าท่านจะสามารถไขข้อสงสัยผมได้หรือไม่ตราบใดที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นความลับเกินไปข้าสามารถบอกเจ้าได้ท่านไททันผมรู้ว่าในอดีตมีบุญจักรวาลไว้รันถึง3คนในที่ดับเหลืองผมเคยได้ยินจากชายอื่นว่าองค์ชายของเผ่ามนุษย์มากมายต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียอย่างหนักแม้แต่บุญจักรวาลไว้รันก็ยังร่นหล่นในการต่อสู้กับเผ่าพันธุ์อื่นในเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรื่องนี้เทพจักรวาลไททันถอนหายใจแรงๆเจ้าควรจะรู้ก่อนแล้วว่ามีเผ่าพันธุ์ที่ทรงอำนาจมากมายในจักรวาลซึ่งหลายเผ่าพันธุ์มีความแข็งทัดเทียมกับเผ่าพันธุ์มนุษย์เราบางเผ่าพันธุ์แข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำโดยปกติแล้วเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่จะไม่ทำสงครามกันง่ายๆเพราะผลกระทบที่ตามมานั้นยิ่งใหญ่เกินไปที่รับไหวการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์ที่ทรงอำนาจในจักรวาลทำให้ภูมิภาคดวงดาว1ใน2แห่งถูกทำลายล้างดังนั้นเมื่อนานมาแล้วเผ่ายิ่งใหญ่ของจักรวาลต่างลงนามข้อตกลงว่าพวกเขาจะไม่เริ่มสงครามกันง่ายๆแต่ด้วยเหตุที่ทรัพยากรต่างๆจากจักรวาลมีจำกัดหากมีสมบัติล้ำค่าหรือโอกาสที่ยอดเยี่ยมปรากฏขึ้นเผ่าพันธุ์ใหญ่ในจักรวาลไม่มีทางจะยอมอยู่เฉยๆแต่ในเมื่อลงนามข้อตกลงกันแล้วตัวตนที่ยิ่งใหญ่จึงไม่สามารถลงมือได้โดยพลการดังนั้นเผ่าพันธุ์หมดถึงได้ตั้งกฎเกณฑ์อีกอย่างขึ้นนั่นก็คือการส่งบุญจักรวาลของแต่ละเผ่าพันธุ์ดำเนินการในนามพวกเขาเพื่อช่วงชิงโอกาสหรือทรัพยากรล้ำค่าบางอย่างและยังเป็นการแสดงความแข็งของแต่ละเผ่าพันธุ์ออกมาที่แท้ก็เป็นเช่นนั้นที่เทียนเข้าใจเล็กน้อยครั้งสุดท้ายนั่นก็คือ20 ปีก่อนมีโรคลึกลับอันล้ำค่าปรากฏขึ้นทรัพยากรในโลกลึกลับใบนั้นเพียงพอที่ทำให้เหล่าเทพจักรวาลบ้าคลั่งโลกลึกลับใบดังกล่าวปรากฏขึ้นในพื้นที่ของเผ่าพันธุ์ขนาดเล็กในจักรวาลในเวลาเพียงแค่2 วันเผ่าพันธุ์ขนาดเล็กนั้นถูกกำจัดจนหมดหลังจากนั้นไม่นานเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายจากจักรวาลต่างก็รวมตัวกันเพื่อยึดครองโลกลึกลับใบนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นจากนั้นเผ่าพันธุ์ต่างๆจึงตัดสินใจว่าใช้การต่อสู้ของบนจักรวาลตัวกำหนดในการจัดสรรทรัพยากรในครั้งนี้แน่นอนว่ามันไม่ยุติธรรมต่อเราบนจักรวาลแต่เพื่อความรุ่งเรืองของเผ่าพันธุ์จึงจำเป็นต้องเสี่ยงและสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรามันได้อ่อนแอกว่าเผ่าพันธุ์อื่นดังนั้นเราตัดสินใจส่งบนจักรวาลเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยเมื่อกล่าวถึงตอนนี้ใบหน้าเทพจักรวาลไททันแสดงความโศกเศร้าออกมาชัดเจนบุญสวรรค์บุญจักรวาลในขอบเขตจักรพรรดิบุญจักรวาลระดับเทพระดับเทพแท้จริงและระดับเทพยิ่งใหญ่การแข่งขันแบ่งออกเป็น5กลุ่มตามระดับการบ่มเพาะเข้าสู่โลกลับตามลำดับและต่อสู้เพื่อแย่งชิงตาทายรักประจำตัวของบุญจักรวาลในหมู่คนทั้งหมดการต่อสู้ของบุญสวรรค์นั้นน่าเศร้าที่สุดมีบุญสวรรค์9รายนับพันคนที่ล้มตายไป องค์ชายแห่งที่ระดับเหลืองเสียชีวิตไปมากมายเช่นกันรวมไปถึงบุญจวานวายรันด้วยพวกเขาถูกเพ่งเล็งโดยบุญจวานวายรันของเผ่าพันธุ์ต่างๆในที่สุดพวกเขาก็ตกหลุมพรางของอีกฝ่ายและตกตายไปในการต่อสู้ครั้งนั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์สูญเสียอย่างหนักบุญสวรรค์บุญจวานรวมไปถึงบุญจวานระดับเทพผู้ใหญ่สองคนต่างเสียชีวิตในสนามรบเมื่อฟังคำบอกเล่าจากเทพตะวันใจตั้นจิตสำนึกของเย่เทียนเหมือนจะเห็นภาพฉายการต่อสู้โศกนาฏกรรมและการสังหารที่เหี้ยมโหดในอีกไม่กี่ศตวรรษข้างหน้าสงครามยุ่งเรืองจะมาถึงข้าไม่อาจบอกเจ้าได้ว่าสงครามยุ่งเรืองดังกล่าวจะเป็นโอกาสที่น่าอัศจรรย์หรือไม่แต่มันได้เป็นการแข่งขันที่โหดร้ายกว่าครั้งที่แล้วดังนั้นเจ้าจงทุ่มเทความพยายามทั้งหมดพยายามเติบโตขึ้นให้มากที่สุดข้าเข้าใจแล้วหลังจากพูดคุยเวลานานเย่เจวันไททันก็ออกจากหอฝึกตนของเย่เทียนในวันต่อมาเย่เทียนเริ่มคำร้องขอฝึกฝนในหอคอยแห่งความโกลาหลเพื่อฝึกฝนเคล็ดลับวิชาเพาะกายาแห่งความโกลาหลตอนนี้เขาฝึกฝนมาถึงจุดสุดของระดับที่สี่แล้วแม้จะฝึกฝนต่อไปมันก็มีความก้าวหน้าใดๆเห็นได้ชัดว่าเขามาถึงเขาขอได้จริงดังนั้นเย่เทียนจึงไม่ต้องการเสียเวลาเขาต้องการใช้หอคอยแห่งความโกลาหลเพื่อทะลวงเข้าสู่ขั้นที่5ของเคล็ดลับวิชาเพาะกายาแห่งความโกลาหลในขั้นที่5ของเคล็ดลับวิชาเพาะกายาแห่งความโกลาหลคือขอบเขตระดับสูงเมื่อเย่เทียนเข้าสู่ขอบเขตนี้ความแกร่งของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเวลานั้นเขาจะมีพลังต่อสู้มหาศาลแม้ว่าจะยังคงอยู่ในระดับบนจักรวาลเวลาในระดับที่2ก็ตามสำหรับการร้องของเย่เทียนวิหารกลางตอบลงรวดเร็วแต่ยังได้รับการทดสอบเช่นเดิมดังนั้นซีหยาจึงนำทางเย่เทียนไปยังวิหารกลางณวิหารกลางซีหยานำทางเย่เทียนมาถึงที่นี่จากนั้นเย่เทียนเข้าไปด้านในเพียงลำพังไม่นานเย่เทียนก็พบทูตวิหารกลางทั้งหกพวกเขาทั้งหมดมองมายังเย่เทียนอย่างมีความสนใจองค์ชายวิถีข้าเชื่อว่าเจ้าได้ฝนเคล็ดลับวิชาเพาะกายาแห่งความหนถึงจุดสุดาวิสีแล้วอย่างไรก็ตามเจ้าต้องแสดงให้พวกเราดูได้ขอรับเย่เทียนเรียกใช้เคล็ดวิชาลับเพาะกายาแห่งความหนขั้นที่สี่ทันทีตุ้มลมปราณแห่งความระหนที่รุนแรงออกมาจากร่างของเย่เทียนกฎแห่งความระหนที่รายล้อมรอบตัวเย่เทียนก่อตัวเป็นทรงกลมปกคลุมร่างของเขานี่เป็นสัญญาณของเคล็ดวิชาลับเพาะกายาแห่งความระหนระดับที่สี่ขั้นสมบูรณ์อย่างที่คาดหวังเจ้าได้ฝึกฝนเคล็ดวิชาลับเพาะกายาแห่งความระหนถึงระดับที่สี่อย่างสมบูรณ์ได้จริงทูตทั้งหกคนต่างก็ประหลาดใจพวกเขาไม่สามารถคาดเดาศักยภาพแท้จริงของเย่เทียนได้เลยแต่สิ่งที่พวกเขามั่นใจก็คือพวกเขาไม่เคยเห็นองค์ชายคนไหนที่มาสอนทรงพลังเช่นนี้มาก่อนองค์ชายวิถีเจ้ารอที่นี่ก่อนพวกข้าจะเปิดให้สองของคอยความระหนให้กับเจ้าเย่เทียนพยักหน้ารอคอยเงียบๆผู้บริหารการทั้งหกยืนยันสถานการณ์ของเย่เทียนและรายงานไปยังเบื้องบนในไม่ช้าเบื้องบนของพระราชวังสุดแห่งความมนุษย์ก็ตอบกลับมาพวกเขาอนุญาตให้เย่เทียนเข้าไปฝนในชั้นที่สองของหอคอยแห่งความโกลาหลไม่นานจากนั้นเทพจวนไททันและทูตหาการทั้งหกก็มาถึงพื้นที่ของหอคอยแห่งความโกลาหลตั้งอยู่ จากนั้นก็ร่วมมือกันเปิดชั้นที่สองของหอคอย ตุ้ม หอคอยแห่งความหนเริ่มสั่นสะเทือนค่ายกลชั้นที่สองของหอคอยเริ่มทำงาน พลังปราณแห่งความหนที่บริสุทธิ์จำนวนมากหลั่งไหลเข้าออกมากลิ่นอายต้นกำเนิดแห่งความหนค่อยๆปรากฏขึ้นแผ่ขยายออกไปทั่วทั้งชั้นที่สองของหอคอย ในไม่ช้าชั้นที่สองหอคอยก็ถูกเปิดอย่างเต็มที่ จากนั้นเทพวันตตันและทุกคนอื่นก็กลับไปยังวิหารกลางเทพวันตตันส่งเย่เทียนไปที่ทางเข้าของหอคอยแห่งความหนด้วยตนเอง ในไม่ช้าประตูหอคอยก็เปิดออก เย่เทียนก็เดินเข้าไปในหอคอยแห่งความโกลาหลได้มาถึงชั้นสองอย่างรวดเร็ว พลังปราณแห่งความโกลาหลที่บริสุทธิ์กลิ่นอายต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลเข้มข้นไปอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าชั้นที่สองนี้เหนือกว่าชั้นแรกหลายเท่า เย่เทียนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ การเปิดใช้งานหอคอยแห่งความโกลาหลจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมากเกินไป ถ้าเย่เทียนไม่ได้เข้าร่วมกับพระราชวังสุดแห่งความมนุษย์เขาคงไม่มีทางได้รับการสนับสนุนเช่นนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะลงเข้าสู่ขั้นที่ห้าของเคล็ดลับประจำพระกยาแห่งความโกลาหลแห่งโลกภายนอก เว้นแต่เขาจะโชคดีได้โอกาสที่จะได้สวรรค์ ต้องรีบฝึกฝนแล้ว เย่เทียนไม่ได้เปิดทักษะเร่งเวลา แต่เลือกที่ฝึกฝนตามปกติ เขารู้ดีว่าพลังปราณแห่งความโกลาหลนั้นมีจำกัด เปิดใช้งานทักษะเร่งเวลานั้นได้ประโยชน์เกินไป แม้สามารถลดเวลาฝึกฝนได้สั้นลง แต่สถานการณ์โดยรวมก็ไม่เปลี่ยนแปลง เขามีเวลาฝึกฝน1 เดือน ไม่มีประโยชน์ที่ต้องเร่งเวลา1 เดือนนั้นเพียงพอแล้วสำหรับการทะลวงพยายามขอบเขตขั้นที่5ของเคล็ดวิชาลับพกยาแห่งความโกลาหลเย่เทียนได้ใช้เคล็ดวิชาลับพกยาแห่งความโกลาหลดูดซับพลังต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลและพลังปราณแห่งความโกลาหลรอบตัวอย่างบ้าคลั่ง พยายามขัดเกลาร่างกายพลังปราณและจิตวิญญาณต่อเนื่อง เวลาผ่านไปช้าๆ20 วันผ่านไปพริบตา วันนี้เย่เทียนรู้สึกว่าพลังปราณจิตวิญญาณและร่างกายของเขากำลังทำลายเข็มกัดเข้าสู่ระดับต่อไปใกล้แล้วเคล็ดวิชาลับของพระกยาแห่งความโกลาหลเริ่มหมุนอย่างรุนแรง เพื่อให้เย่เทียนทะลวงเข้าสู่ขั้นที่5ทันใดนั้น ตุ้มพันธนาการในส่วนลึกของร่างกายถูกทำลายลงทันที ในเวลานี้เย่เทียนเข้าสู่ขั้นที่5ของเคล็ดวิชาลับพระกยาแห่งความโกลาหลสำเร็จแล้ว ในขณะเดียวกันร่างกายของเย่เทียนเริ่มปรากฏรอยแตกร้าวก่อนจะถูกฟื้นฟูกลับมาอย่างต่อเนื่อง พลังของความโกลาหลจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขา เปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาอย่างช้าๆ เวลาค่อยๆผ่านไป ในที่สุดร่างกายพลังปราณจิตวิญญาณของเย่เทียนเข้าสู่สิ้นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงสำเร็จสักที เย่เทียนมีความสุขมาก ตอนนี้เขาสัมผัสถึงความแข็งแกร่งราวกับว่าเขาสามารถล้มตนเองก่อนหน้านี้ได้ด้วยหมัดเดียว แม้ว่ามันจะเป็นเพียงจินตนาการ แต่ความแข็งแกร่งปัจจุบันของเขาก็แข็งแกร่งมากกว่าก่อนหน้านี้มาก หลายวันผ่านไปเย่เทียนยังคงฝึกฝนพยายามดูดซับพลังปราณแห่งความโกลาหลเพื่อทำให้รากฐานการเพาะของเขามั่นคง แต่ตอนนี้พลังความโกลาหลในที่สองนั้นบางเบาลงมาก มันเพียงพอที่ทำให้รากฐานการเพาะของเขามั่นคงเท่านั้น ไม่สามารถใช้เพื่อยกระดับการเพาะได้อีกต่อไป ในชั่วพริบตาครบกำหนด1 เดือน เย่เทียนออกจากหอคอยแห่งความโกลาหล เย่เจียวแต่ตั้นรออยู่ก่อนแล้วเหลือบมองไปยังเย่เทียนองค์ชายวิถีสำเร็จหรือไม่เย่เทียนพยักหน้าผมโชคดีที่ลองผ่านได้สำเร็จดีมากในประวัติศาสตร์พระราชวังสุดของมนุษย์เจ้าเป็นคนที่สองที่ฝึกฝนเคล็ดวิชาลับเพาะกายาแห่งความอดทนถึงขอบเขตสูงได้สำเร็จผมเป็นคนที่สองหรือแล้วค่อยกันเป็นคนแรกเคล็ดวิชาลับบ่มเพาะกายาแห่งความโกลาหลถูกสร้างขึ้นโดยหนึ่งในผู้สูงสุดที่แก่ที่สุดในเผ่ามนุษย์ร่วงหล่นไปนานแล้วข้าไม่รู้เกี่ยวกับท่านผู้นี้มากนักมานานมากแล้วก่อนที่ข้าจะเกิดด้วยซ้ำแม้อัตราการเติบโตของท่านผู้นั้นจะช้ากว่าเจ้าแต่ว่ากันว่าเขาเป็นองค์ชายที่มีศักยภาพท้าทายสวรรค์อย่างมากน่าเสียดายที่เผ่ามนุษย์ในขณะนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเราองค์ชายเติบโตได้ไม่ดีนักสุดท้ายก็ร่วงหล่นไปเย่เทียนรู้เสียใจเกยฝ่ายด้วยเช่นกันที่เขามีศักยภาพตัวอย่างรวดเร็วเพราะเขาครอบครองสวรรค์ในการคัดลอกดังนั้นเขาจึงสามารถคัดลอกพรสวรรค์จากพระเจ้าได้ไม่สิ้นสุดจึงบรรลุข้อกำหนดของการฝึกฝนเคล็ดวิชาลับเพาะกายาแห่งความโกลาหลได้แต่องค์ชายผู้นั้นแม้มีพรสวรรค์ในการคัดลอกเช่นเขาแต่ก็ยังสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาลับเพาะกายาแห่งความโกลาหลไปในขอบเขตขั้นสูงนี่แสดงเห็นว่าศักยภาพของเขาท้าทายสวรรค์เพียงใดข้าจะพาเจ้าออกไปเย่เทียนแต่ตั้นออกจากที่นี่พร้อมกับเย่เทียนได้กลับไปที่วิหารกลางหลังจากนั้นเย่เทียนก็จากวิหารกลางพร้อมกับซีหยากลับไปยังหอฝึกตนใกล้ทะเลสาบขึ้นมรกตในวันที่ดับเหลืองในวันรุ่งขึ้นหลังจากกลับมาเย่เทียนเข้าไปท้าทายชั้นที่9ของหอคอยการต่อสู้แต่หลังจากยืนหยัดอยู่มา10 กว่าวันท่าเขาก็พ่ายแพ้ต่อบนจวานวไลรันแต่ถึงแม้เขาจะพ่ายแพ้แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าความแกร่งของเย่เทียนนั้นก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าหากเป็นบนจวานวไลรันดาบที่สองที่เพิ่งยกระดับเกรงว่าจะต้องถูกสังหารภายในกระบวนท่าเดียวในวันถัดมาเย่เทียนฝึกฝนหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าองค์ประกอบพลังศักดิ์สิทธิ์ระดับมหาเวทนั้นทรงพลังอย่างมากที่สำคัญกว่านั้นคือพลังศักดิ์สิทธิ์ระดับมหาเวทนั้นเรียกใช้งานได้อย่างรวดเร็วและยังใช้พลังปราณน้อยมากพลังศักดิ์สิทธิ์ระดับมหาเวทนั้นเกี่ยวข้องกับการใช้พลังกฎเกณฑ์มากกว่าการระเบิดพลังปราณซึ่งแตกต่างจากทักษะเฉพาะต่อแห่งดาบเย่เทียนต้องใช้พลังปราณและความแข็งกายภาพอย่างมากหากเป็นการต่อสู้ยาวนานเขาจะไม่สามารถใช้ทักษะเฉพาะต่อแห่งดาบติดต่อกันได้หลายครั้งยกตัวอย่างเช่นในการต่อสู้กับมังกรทรราชก่อนหน้านี้พลังปราณของเขาสูญเสียอย่างรวดเร็วในท้ายที่สุดถ้าเขาไม่มีทักษะย้อนเวลาเขาต้องพ่ายแพ้แน่นอนแต่ถ้ามีพลังสิทธิ์ระดับมหาเวททุกอย่างจะแตกต่างออกไปแม้ว่าเย่เทียนจะใช้พลังปราณในร่างจนหมดตราบใดที่มีพลังสิทธิ์ระดับมหาเวทศักยภาพร่างการต่อสู้ของเขาจะไม่ลดลงมากนักสามารถพึ่งพาพลังสิทธิ์ระดับมหาเวทสังหารศัตรูจำนวนมากได้เราได้รวมอักขระทองคำไม้น้ำไฟและดินของเตาสวรรค์จนครบแล้วได้ฝึกฝนพลังสิทธิ์มหาเวทห้าองค์ประกอบสำเร็จแล้วต่อไป คือขั้นตอนการหลอมรวมอักขระเตาสวรรค์ทั้งห้าเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ จากนั้นจึงสามารถเริ่มต้นฝึกฝนพลังจิตห้าองค์ประกอบได้ดังนั้นเย่เทียนจึงเริ่มฝึกฝนทันทีขอเริ่มหลอมรวมอักขระทองคำผสานเข้าจิตวิญญาณของเขาในเวลาเพียงครึ่งเดือนอักขระทั้งห้าของเตาสวรรค์ก็รวมอยู่ในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเย่เทียน จากนั้นเขาก็เริ่มฝึกฝนตามวิธีการฝึกฝนของมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าองค์ประกอบ ตุ้มพลังต้นกำเนิดของอักขระเตาสวรรค์ทั้งห้าตัวปะทุขึ้นในจิตวิญญาณของเย่เทียน พลังต้นกำเนิดทั้งห้านี้ไหลเวียนในร่างกายและจิตวิญญาณของเย่เทียนก่อให้เกิดพลังกฎเกณฑ์ที่สมบูรณ์แบบ ทันใดนั้นค่ากลพลังกฎเกณฑ์ขนาดใหญ่ก็เกิดขึ้นในศีรษะของเย่เทียน ประกอบไปด้วยพลังต้นกำเนิดธาตุไม้ น้ำ ดิน ไฟ และทองคำค่ากลพลังกฎเกณฑ์ค่อยๆประสานเข้ากับร่างกายของเย่เทียนอย่างสมบูรณ์และเริ่มสร้างตาประทับพลังสิทธิ์ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน ตาประทับพลังสิทธิ์ของเย่เทียนเริ่มหายลง และค่อยก่อตัวเป็นตาประทับพลังสิทธิ์ใหม่ ตาประทับนี้แฝงด้วยพลังกฎเกณฑ์ของธาตุทั้งห้า ทองคำ ไม้ น้ำ ไฟ และดิน มันเป็นตาประทับมหาเวทห้าธาตุ ในที่สุดเราก็ฝนมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าองค์ประกอบได้สำเร็จ เย่เทียนใจเต้นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงเข้าสู่โลกมายาและมุ่งหน้าไปยังอาณาเขตของการฝึกฝน เย่เทียนไปนี่เพื่อทดสอบมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าองค์ประกอบของเขา อันที่จริง ชื่อจริงของมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าองค์ประกอบไม่ได้ถูกเรียกว่ามหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าองค์ประกอบ แต่มันถูกเรียกว่ากองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุ เย่เทียนเห็นชื่อกองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุครั้งแรกในหอมรดก ในภูมิภาคปันยูไม่มีชื่อของกองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุ มันถูกเรียกว่ามหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าประกอบ เรียกมันว่ากองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็แล้วกัน ยังไงก็ตามมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ห้าประกอบประกอบไปด้วยธาตุในธรรมชาติมากกว่าหนึ่งธาตุ จากนั้นเขาก็เรียกใช้กองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุ ทันใดนั้นกองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็เกิดขึ้นตรงหน้าเขา ไป ภายใต้ความควบคุมของเย่เทียนกองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็พุ่งไปยังเทือกเขาด้านหน้าทันใดนั้น ทุกสรรพสิ่งตรงหน้าพลันถูกทำลายลง โดยกองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุภูเขาทั้งลูกหายไป แม้แต่มิติโดยรอบยังได้รับผลกระทบ หลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทดสอบพลังศักดิ์สิทธิ์กองร้อยห้าธาตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่นานเย่เทียนก็พบว่าผลของกองร้อยศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุนั้นช่างเป็นทักษะที่น่าอัศจรรย์มันมีประโยชน์มากมายอย่างไม่ต้องสงสัย เอาละครับจบไปแล้วนะครับเราตอนที่ 501 ถึง 502 นะครับผม ตอนนี้ไม่ค้างนะครับ เอาไว้มาต่อตอนหน้าดีกว่านะครับ ว่าเย่เทียนจะทำอะไรต่อไปนะครับผมเอาละครับถ้าพลาดประการใดก็ขออภัยที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ สมัครสมาชิกเป็นครอบครัวเดียวกันเราเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ